สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 10 กันยายน 67 ครับคลิปนี้จะพาพี่น้องที่ตามแนวทางตัวเลขกับแม่หนองบัวครับผมครับ เมื่อว่าหันแม่กับบ่ได้ให้ตัวเลขหลายได้อครับผมครับ เพิ่น ให้มากก็คือเลข วินครับพี่น้องเนาะเลขวินนี่นะครับ เลขแม่หนองบัว 1 กันยายน 67 ครับผมที่ลงคลิปไปก็คือ567012 ครับผม ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่ดึงมากก็คือ 17 ครับผมครับ เบิ้งดีๆครับพี่น้องเนาะนั่นครับผม 6006 ครับผม อยู่ในเลขวินครับแม่หนองบัวครับ สำหรับ งวดวันที่ 16 กันยายน 67 ตามต้อยพี่น้องกับซี่ครับผมสำหรับเลขบินบนล่างแม่หนองบัว เขาดีเด้อครับพี่น้องนี่เผลอเขาเทิงบนเทิงล่าง เผลอเขาเทิง3ตัวครับผมครับ งวดว่าหันก็ถือว่าชน6ครับพี่น้องเนาะก็คือเขาอยู่ครับผม ครับ เพราะว่าเป็นออกเลขหาบครับผม606ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องในงวดนี้สิเป็นตัวใดครับผมแม่ดึงออกมา17ครับผมไม่มาครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่หนองบัวเลขวิน หรือว่ามาครบบนล่างนี่แหละครับผมครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม16 กันยายนนี่ตามต่อตามติดเด้อครับพี่น้องจะพาพี่น้องที่ได้โชว์ได้รับ3ตัว2ตัวตรงๆเช่นเคยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ในคลิปนี้กันเลยครับ นะครับ ก็มาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า
ครับ
เราจะไว้เชียนะ
ครับแม่
ดวงบ่ดีอู้จะบากันเด้อ FC ไอ้มวนไปน้ำกัน
ครับ
แม่จิตใจแม่ก็บ่ลืม FC ดอกงานลังเทียก็เหลียใจอยู่เนาะ
<laughs> ครับ
แต่เหลียใจอยู่มันไปหน้ามาหลังจังซี่แหม่
ครับ
เนาะ
ดินไปดินมาอีกทีแม่
คือจังเรียกเมียบ้านไปอยู่พวงมาไล่967ว่างั้นเนาะ
ครับ
เมียกับมือเมียน967บ่หือเมียไปจับเจ็ดแหม่
มี 7
แม่นอยู่เด้เนาะ
สุดท้ายจะเป็น7แม่แต่ว่าสองตัวนั้น น่าจะเป็น 9 กับ6
เออโอ้ 3กับ4เออแม่น
3 3 กับ4 ไหม
7 3 4แม่ว่ามันเข้าตัวนึงมันจะเรียก7บัดนี้ 4เลยเข้า
อ๋อ โอ้แม่นแม่น3 4ร่วมกันแล้วก็ลงมาเป็น7ครับผม
เออบ่หลุดเด้เก้ามาเชีย
ครับ ครับ
บ่หลุดแต่เมียจับบ่ได้ซื่อๆเดี๋ยวนี้ สามตัวนั้นต้องมางวดนี้กัน561แล้วเนาะงวดนี้
งวดนี้561 516
แม่นก็ต้องมาให้เห็นเด้อยู่สามตัวไปพวงมาลัยนั่น
นี่ครับพี่น้อง516
เออจะมองขามมัน แต่เมียจับบ่ได้มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาอีหลีเอาเรียกหมุนเท่านั้นแหละเนาะเก้ามาเชียเนาะ
งวดคลิปนี้เอาเลขวินนะแม่ให้เลขวิน
เออเรียกวิ่นกัน
ถ้าเลขวินแล้วก็ไปเบิ่งอยู่ในร้อยมาลัยนำว่ามันมีบ่แล้วก็จังค่อยดึงออกมาก็ได้แม่นี่ครับ
แม่นเมียว่ามีนั่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยแม่
456901
456901
แม่น
เลขวิน
156ก็ไปอยู่พวงมาลัยแล้วดิ
โอ้
แม่นบ่
<laughs> แม่นครับผม
เพราะฉะนั้นต้องมาให้เห็น
156อยู่ในพวงมาลัยแล้วครับพี่น้อง ครับ
แม่นนั่นล่ะวิ่งกันเอา FC เอ้ยเมียก็ คือกันเพิ่งคือจากอาย FC พุ่นน่ะเนาะตั้งเรียนตูน FC เรียนตูนจากของน้ำพุ่นแล้ว
ครับ
ใจมันยังมักเนาะเก่ามาเชียเนาะ
ครับแม่ ก็
จ้ะ
ลองเบิ่งงวดนี้
เมียว่าเลข
156
เมียว่าเลขอาจารย์ต้อยสิเข้าได้เหมือน
ครับแม่
ทั้งที่เมียวิเคราะห์บ่ได้ดอกเมียเบ้ากับเมียน้องจอกเมียว่าอันอยากได้เอาเลยเลขอยู่ของอาจารย์ต้อยมาแท้แน่นอนเหมือนเมียว่าเข้าอีหลีอะ
อืม ครับ
วันนี้เมียว่าเพิ่นก็สิเกิดเด้
ครับผม ติด6
ลองเบิ่งนะเก่ามาเจีย
ครับแม่
แม่น
อัน แม่เป็นไงอยู่ทางบ้านสบายดีบ่น้อ
อันสำบายดีอยู่เมียก็หยิบผ้าเคลื่อนฟังคลิปผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่ล่ะ
ครับ ฝน <laughs> ฝนตกบ่แม่
มันว่าตก 2-3 มื้อแล้วเมียก็ไม่เชื่อ
โอ้ คล้ายๆกันอยู่แม่
แม่นฝากความคิดฮอดไปหาตากับยายนี่เด้อเห็นนางเบ้านางกินข้าวก็หาลังเจียก็คิดหลงอยากเบ้านำพุ่นแม่
โอ้เนาะแม่เนาะครับ
แม่นความรู้สึกนะ
ครับผม
มันกินไปกินมาหลงคือจากเบ้านำทั้งที่เบ้าบ่ได้เนาะเมียว่า
<laughs> ครับ สิพยายามอีกอยู่ดอกแม่ไปเบิ่งเฮียน
เอา แม่ให้เขาเนี่ยเนาะ
ครับผม
ให้คิดเบิ่งว่าเลขบนแม่บางหันมันก็เข้า4กับ0เนาะ
ครับ
งวดนี้แม่ก็ยังว่ามันอิงกันอยู่หั่นล่ะ อันกลุ่มบนแม่มันมา81470แหม
งวดนี้วะแม่
แม่น งวดว่าหันกับ841
81470
81470ได้งวดว่าหัน
ครับ
มันก็ไปทั้งบนทั้งล่างงวดนี้กับ81470
ตัวเก่าครับผม
แม่ก็ว่าสิ่งนี้อยู่หั่นล่ะมันยังจับบ่ได้ซื่อๆ
ครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็
เอา
สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
จ้าจ้าจ้า
ขอบพระคุณแม่น้องบัวครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับเลขแม่หนองบัวลำพูครับผมครับ ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะเลขวินบนล่าง 456901ครับพี่น้อง 456901 ถ้าเบิ่งอยู่ในเลข ลอยมาไล่ปลายลอยมาไล่เก่ามาเชียร์ที่แม่แนะนำ ติด5ติด1ติด6ครับผมติด5ติด1ติด6ครับ ถ้าวิ่นกันนี่ก็จะเป็นเลขหลายตัวเด้อครับพี่น้องครับผม ถ้าดึงเด่นมา ไว้ครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะเอาอีกชุดที่บ่เป็นเด่นเอาไปประกบจังซี่ครับพี่น้องก็บ่แน่คือกันเพราะว่าเลขเพิ่นสิเป็นเลขวิ่นที่ว่าเป็นเลขประกบ2ตัวบนล่างก็ว่าได้ครับผมครับ456901ครับ456901อาจจะแยก561ไว้เอา490ประกบจังซี่ครับพี่น้องเนาะครับผม หรือว่า กันไว้ก็สิเป็น61 51 56สี่ก็ได้ครับผมครับเดี๋ยวโดยรวมเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะประกบ561ใส่กับ490นะครับพี่น้องครับ สิเป็นเลขเก้าคู่ครับผม54 59 50 64 69 60 14 19 10ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง วินบนล่างครับผมเป็นเลข2ตัวบนล่างแล้วก็แถมให้ด้วยครับผมเลขติดบน81470ครับเลขติดบนล่างก็ว่าได้ครับผมบางหัน ก็ได้ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ4ก็ลงล่าง0ขึ้นบน เลขติดบนล่าง81470เอาท้ายคลิปนี้ครับผมครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขวินของแม่น้องบัวเด้อครับพี่น้องครับ456901ครับก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผม16 กันยายน 67สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ